สวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศช่วงแลงครับ มาเบิ่งงัวทองครับเป็นงัว สาวทองแรกครับสาวทองแรกครับ สาวทองแรกเด้อสดสดสูงร้อยสามสิบห้าพอนี้ครับสูงร้อยสามสิบห้าครับ นี่ครับ เปิดไว้ครับ สองหมื่นสองพันเท่านั้นครับเป็นงัวสีมุมบักตาลครับ สูงร้อยสามสิบห้าครับ บ่าวตึงตรวจท้องหุ่นตะแล้วครับ ก็เลยล้างขี้ให้น้ำหุ่นสิเข้าไปในช่องอีกแล้วสิเข้าไปตรวจอีกว่าอีหล่า ท้องหกเดือนกว่าครับพี่น้องครับท้องหกเดือนกว่าครับ ในท้องผสมช็อกโกแลตไว้ครับแต่ว่าเอกสารบ่ครบครับ เพศดำๆเลยกกหางใหญ่ๆ นี่ สูงร้อยสามสิบห้า สาวท้องแรก หกเดือนกว่าแล้วลูกตัวใหญ่แล้วครับพี่น้องครับลูกตัวใหญ่แล้ว สองหมื่นสองพันเด้อสดแห้งครับงัวสีมุมบักตาล งัวสีมุมบักตาลครับเข้าบ่ทันได้เปลี่ยนครับเพิ่งลงรถมาบังหันครับ เพิ่งลงเครื่องมาบังหันครับเบิ่งครับ งัวสดๆเลยงัวสดๆเลย พี่หน้าตาหน้างามเด้อครับพี่น้องครับหน้างามหนังหนาขนเรียบ หนังหนาขนเรียบ เล็บ เล็บก็งามครับเล็บหน้าเล็บหลังนมสีเต่า ลำโตยาว สีมุมมักตาล สีมุมมักตาลซะสองครับพี่น้องครับสองหมื่นสองพันงวดสดๆเลย ท้องหกเดือนกว่าแล้ว ท้องหกเดือนกว่าแล้วครับ เพิ่นสมช็อกโกแลตไว้ครับพี่น้องครับ นี่ กีบเล็บขอเท่าครับประกันท้องเด้อบ่าวตึงตรวจท้องให้เรียบร้อยครับเป็นงวดทองหกเดือนกว่าครับประมาณนี้ครับหกเดือนกว่า นี่สูงร้อยสามสิบห้าครับสาวทองแหลกเด้อ หนาเลี้ยงคือกันครับตัวนี้ครับ หนาเลี้ยงคือกันเด้อ สองหมื่นสองพันครับส่งฟรีกะสองร้อยโลครับประมาณนี้ ตัวทองให้เรียบร้อยบรรยากาศช่วงแรงๆครับ เอาตึงไทยพึ่งได้มามังหันครับพึ่งลงรถแล้วก็มาตรวจท้องให้ครับ ตรวจท้องให้ครับสีดน้ำใส่อีกล้างขี้ออกอีก นาเลี้ยงครับนาเลี้ยงไผมักงัวทอง สดๆครับสดๆนี่หนางามครับ จมูกสีดำครับ โบดครบเครื่องครับตัวนี้ครับพี่ เบิงครับเบิงครับ เดี๋ยวสิเปลี่ยนเข้าให้อยู่ดอกครับเข้าก็ยังดีอยู่แต่ว่าเป็นมันเก่าแล้วครับเดี๋ยวบ่าวตึงเปลี่ยนให้ครับ เปลี่ยนเข้าให้ครับ เดี๋ยวเบิ่งสิไล่ไปเบิ่งช่วงท้ายครับเบิ่งช่วงท้าย ท้ายก็อยากมุมแน่ นี่สีมุมบักตาลครับ กกหางไงดีอยู่กกหางไงดี พ่วงหางดำดี เพศดำดีมักแต่เพิ่นสดครับ เป็นงัวสด เป็นงัวสด พี่หนางามงามครับหนางาม หูพอดีเลย หูบิดพอดีเลยพี่น้อง คุณพ่อคุณแม่หูบิดพอดี งัวหูอยู่เพิ่งมาใหม่ครับ บ่ทันนิ่งบันไดเพิ่งมาใหม่ แต่ว่าบ่าวตึงก็จับได้บายได้อยู่ ตัวท้องเพิ่นมังหันตี้จกดาก <laughs> อยากเตือนบ่าวตึงจังน้อยจกดากเพิ่นครับ นี่สีม่วงบักตาลครับได้อยู่น้ำกินน้ำกะโอเคครับ สุดยอด งัวทองเลี้ยงง่ายๆครับ สองหมื่นสองพันครับอ้าวสนใจโทรมาเด้อคุณพ่อคุณแม่ครับ สีมุมบักตาล งัวหูงัว ประกันท้องครับ งัวประกันท้องเบิ้งเบิ้งดังอ่อนๆนี่ จับดังให้เบิ้งเลย ดังอ่อนๆนี่ มีแต่อยากไป นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายทำก่อน คุณนะตาดหลังกว้างดีครับ ตาดหลังกว้างดี หน้าตา หน้าตาเดี๋ยวอย่าฝ่าอย่าฝ่ายืนซะก่อนยืนซะก่อน โอ้ดังอ่อนครับ ดังอ่อนหัวจูงง่ายครับ ดังอ่อนๆนี่ครับ อย่าฝ่าไปอย่าฝ่าไปเบิ่งรายละเอียดก่อน โอ้หนัง หนังหนาขนเรียบดีครับ นี่หนางามครับหนางามหัวตัวนี้หนางาม สดเป็นสด สาวท้องแรก หกเดือนกว่าครับ ลูกตัวใหญ่แล้ว ลูกตัวใหญ่แล้วเด้อนี่ยืนอยู่เทิงโพนกองดิน บ่าวตึงกำลังสินำควายครับควายดอนครับพญาควายไปส่ง ตำบลขามป้อมครับอำเภอเขมราฐนี่แหละครับ คุณนะครับเล็บครับเล็บงามอยู่เด้อครับเล็บงามอยู่ ประกันท้องครับแข้งขาประกันให้ทกถอนสิบห้ามือครับ อย่าไปอย่าไปเดี๋ยวใจเย็นได้กินแท้หญ้า เห็นหญ้าเห็นหญ้าอยากไปกินหญ้าแล้ว เอามักโทรมาครับสูงร้อยสามสิบห้าครับคุณแม่คุณพ่อครับ นี่เข้าเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เด้อเดี๋ยวเปลี่ยนเข้าให้ใหม่ครับ บรรยากาศช่วงแรงๆครับบ่มีแดดดอกครับ ช่วงงัวควายเขาคอกพอดี สาวท้องแรกหาสดๆแนวนี้ครับไปเลี้ยง จ่ายลูกได้อีกหลายโต จ่ายลูกได้อีกหลายโต พูดนะ พูดนะ ยกเธอเลยเลย ยกเธอเลยเลย เอาสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึ๋งปทุมราชกสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ จะได้เดินทางไปส่งงัวครับ <laughs> ไปส่งควายดอนครับควายดอนหน่อยตัวหนึ่งครับ พี่ สวัสดีครับผม